เอาละครับยินดีต้อนรับผู้สู่รายการเอ่อฟิลเกนไมครับนะครับ วันนี้ผม เอ่อจะมา ช่างมันเถอะ นี่ก็คือบ้านที่ผมสร้างเสร็จนะครับ อุ้ยตก นะครับ เอ่อ ผมทำก่อนที่บอกว่า part part นี้เออจะมาไอ้นี่ใช่ไหมครับ เออผมไม่เอา ผมจะไอ้นี่เลยทำใน part พอหลังจากไอ้นี่เสร็จปุ๊บแคป part สองเสร็จปุ๊บ เออ อันนี้ก็ ไอ้นี่เลยครับ ช่างเถอะ ก็เอ่อหากระจก เผากระจก แล้วก็แอบไปลงเหมืองสักนิดนึง ผมพูดผิดนะครับ ตอนแรกไม่ต้องเป็นเกียนเดอะซีรีส์นี่ก็คือของที่ผมหาได้เหล็กยี่สิบแปด เอ่อถังน้ำครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปสร้างฟาร์มกัน ก็สร้าง ที่ผมบอกไปว่าผมจะสร้างไอ้นี่ ไอ้นี่เอ่อท่าเรือ นะครับ ผมจะสร้างตรงนี้ โอเคปะ ผมว่าเอาไอ้ตรงนี้ออกดีกว่า จึ๊บ และเอา ปุ๊บใส่ตรงนี้ ใส่ตรงนี้ โอเค โอ้ยูสวัสดีเพื่อน อึ๊บ เก็บเกี่ยวกัน อึ๊บ อึ๊บ โอเค รอแกะลง ลงมา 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 Come on man Come on man หนึ่ง โอเค ให้มันไอ้นี่กัน จุ๊บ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 กัน โอเค ได้เลเวล โอ้ไป ไปดีกว่า นี่ก็ฟาร์มปั๊มหินนะครับ ขี้เกียจทำใหญ่ ทำประมาณนี้พอ อ่า เดี๋ยวผมจะสร้างฟาร์ม ไอ้นี่ เดี๋ยวผมจะทำไอ้นี่ไว้ก่อนดีกว่า ฟาร์ม ฟาร์มข้าวไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่า แล้วค่อยไปสร้างไอ้นี่ เอ่อ ก็เรียกว่าอะไรนะ ท่าเรือ เนาะ เพราะเราต้องรีบออกไปตัดไม้ด้วย ไม้เราหมด และผมรู้ด้วยว่าจะเอาไม้มาจากไหน รู้ด้วยว่าจะตัดไม้จากไหน เดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันล่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เกินแล้วเนี่ย ปึ๊บ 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 อืม ปึ๊บ อืม กระโดด หนึ่ง สอง สาม สี่ ครบ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งปึ๊บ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 รีบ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 จับรีบทำรีบทำปึ๊บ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  แล้วก็เกินมาหนึ่งปึ๊บ ปึ๊บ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 ชวนปึ๊บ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  โอ้โหน้ำลายเต็มหน้าจอเลย อืมปึ๊บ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 ช่วยปึ๊บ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 เลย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  กระโดดกระโดด ปึ๊บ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  ปึ๊บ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 เรียบร้อย ปักทอดปักทอดซะหน่อยปึ๊บ ปักให้สว่าง อืม ไปนอนก่อนดีกว่า เข้านอนก่อนดีกว่า ชึบ อึ๊บไป ไป เรือ เปิดเรือกัน หนึ่งเอาเหล็กมาด้วยหนึ่งสองสามเอาไม้มาหนึ่งเอาเรือมา เสียงแล้ววะ ในชีวิตจริงนะไม่ได้ใช่ไม่ใช่ในเกมไปกันดีกว่า เรือ อยู่นี่ ไปกันเลยลูกพ่อ เอา เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรือ เรือขึ้นได้นี่เลยเหรอ นี่ เรือตะไคร่ขึ้นแล้วเหรอ โอ้โหตะไคร่ขึ้นแล้วเรือ จุ๊บนั่ง นั่นไงครับเห็นไหมนั่นแหละ เออ ผมมาแล้ว ผมจะมาตัดไม้เป ช่วยปึ๊บ ผมจะมาตัดไม้เพื่อเอาไปสร้างท่าเรือนะครับ ขอหน่อยนะครับ จึบ จึบจึบ จึบ ไม้หาย อึบ อึบ เอ้ย ฮะ เป็นไร บั๊กเหรอ อืม อืม ฆ่า ฆ่าทิ้งให้หมด เอ้ย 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 ฆ่าม้าเรานิสัยไม่ดี เหรอ ขอไม้สักหกสิบสี่ชุด สักหกสิบสี่สแต็กนะ สักสแต็กหนึ่งเลย What the fucker อืม อืม โอเค เอ้ย อะไร อะไรอยู่บนนั้นอ่ะ โอ้ บล็อกลอยได้ อึบ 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 เฮ้ย ไม่เคยผ่านมาทางนี้เลย ไม่เคยรู้เลยว่าจะเป็นแบบนี้ ดีมากเลย เหมาะกับการเพาะปลูก ดูดิครับ เหมาะมาก วัด มีฐานด้วย แต่เราไม่เอา ผม เราสร้างบ้านตรงนั้นแล้ว เราก็ต้องอยู่ ส่วนตรงนี้เดี๋ยวจะทำเป็นอะไรก็ต่ออะไรก็ช่างมันเถอะนะครับ เนาะ เกินหก เกินหกสิบสี่แน่ เอาไม่เกินเว้ย ไป กลับมาแค่นี้แหละ เดี๋ยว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  จุ๊บ จุ๊บ ปึ๊บ ลง หมุน ปึ๊บปึ๊บ อือหือ เรามาแล้ว อืม ตึง เนี่ย เรือมันขึ้นตะไคร้หมดแล้วอะ อ่า รีบสร้างดีกว่า อืม เดี๋ยวคิดแป๊บสร้างตรงนี้เนาะ อ่ะ เอาตรงนี้เลย จึ๊บ โห ลึกนะน่ะ นึกกึบเงียบเงียบหนึ่ง ตรงนี้ โอเค เอา อึบ อึบ ประมาณนี้ ถ้าเรือเราไม่ต้องเอาใหญ่มากครับ เอาเล็กๆก็พอ จึ๊บ อึบ อึบ จึ๊บ ขึ้น ถ้าเรือเราไม่ต้องเอาใหญ่มาก เอาเล็กๆ เนาะ เดี๋ยว ปึ๊บ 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 พอไหม พอ ไม่พอ เออ พอ พอ อืม เหลือด้วย เฮ้ย ขึ้น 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 หืม นู้นเหรอ ข้างเลย อืม ขึ้น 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 จึ๊บ ปึ๊บ อึบ อึบ จึ๊บ อ่า โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาสร้างกันต่อ โอเค ยังไงคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะครับ ส่วน เอ่อ ฟาร์มตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะไป เอ่อ เอาไอ้เมล็ดข้าวแถวๆตรงนู้นมานะครับ อ่า ไม่ก็ขี้เกียจเอาก็ ไม่เอา นะครับ โอเค จบเพียงแค่นี้แหละ พูดมากหลายเด้อ